สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือเขาคุยกับเราแค่คนเดียวหรือเปล่า เออ เดี๋ยววันนี้มีไพ่ให้เลือกสี่กองด้วยกันนะคะ ขออนุญาตแบ่งกองให้ก่อนเลยนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม แล้วก็กองที่สี่นะคะ โอเค อืม ก่อนที่จะเลือกไพ่การทำสมาธิกันก่อนเนาะ ทั้งหมดสี่กองด้วยกันนะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลาย สักสามลมหายใจเนาะหรือจนกว่าคุณจะรู้สึกโอเคนะ ถ้ายังไม่โอเคกด pause ทำต่อไปนะคะ ส่วนใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลงมามาอยู่ที่หว่างคิ้วนะคะ เปิดดวงตาที่สามหายใจออกยาวๆ ส่งกระแสจิตมาขอดูพลังงานหน่อย นึกถึงหน้าของคนคนนั้น อยากรู้ว่าเขาคุยกับเราแค่คนเดียวหรือเปล่าเนาะ สักสามลมหายใจเช่นเดียวกันนะคะ หรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะใครยังไม่โอเคกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะ หนึ่ง สอง สาม หรือสี่นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาคุยกับเราแค่คนเดียวหรือเปล่านะคะ ใครที่รู้สึกสับสนเนาะ ลองทำสมาธิใหม่ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตา ทำสมาธิสักครู่หนึ่งนะ แล้วก็ลืมตาใหม่นะ ก็เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะหากทำแล้วก็ยังสับสนอยู่ดี ลองทำไปสัก สามสี่ รอบนะ ถ้า สามสี่ รอบแล้วก็ยังสับสนอยู่ดีนะ ให้ฟังคำนายมากกว่าหนึ่งกองได้เลย แสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะมีมากกว่าหนึ่งกองนะ ใครที่ยังเลือกไม่ได้เนาะ เดี๋ยวกด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้ว เดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันนะ ไล่ไปทีละกอง กองที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ ตามลำดับนั่นเองนะคะ อ่ะ ให้เวลาอีกสักครู่หนึ่งละกันนะ ในการตั้งสมาธินะคะ ในการเลือกไพ่เนาะเอาล่ะ ใครยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้ว มาฟังคำนายกันเลย เริ่มต้นจากกองที่หนึ่ง ตามด้วยกองที่สอง สาม แล้วก็สี่นะคะ อ่ะ ไล่ไปทีละกองนะ เริ่มต้นจากกองที่หนึ่งก่อนนะ มาดูกันว่า เขาคุยกับเราแค่คนเดียวหรือเปล่า ลุ้นไปพร้อมๆกันนะ หนึ่ง สอง และสามค่ะ อืม ดูเหมือนกับว่าหนูมีความกังวลใจมากเลยเนาะ เนาะ อืม หรือว่ามีความรู้สึกเอ่อสับสนกังวลใจนะ ว่าเขาคุยกับเราแค่คนเดียวหรือเปล่านะ อ่ะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบดีกว่าเพื่อความชัดเจนนะคะ เออ ว่าเขาคุยกับเราแค่คนเดียวหรือเปล่า อุ๊ย ชัดเจน ดูเหมือน สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ ดูเหมือนเขา เขายังมีใครในใจ เขาอาจจะมีคน มัน มันเป็นอย่างนี้ เขาอาจจะยังไม่ลืมคนเก่าก็ได้ อืม หรือเขาอาจจะยังไม่เคลียร์กับคนเก่าก็ดี เนาะ หรือไม่อ่ะ เขาก็มีใครบางคนเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของคุณด้วย เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขาคุยกับคุณคนเดียวไหม มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเหมือนเขายังมีคนเก่าๆอยู่ หรืออาจจะเป็นคนใหม่ๆ หรือมีใครบางคนอยู่ในหัวใจเขา หรือยังเกี่ยวข้องกับเขาอยู่เป็นไปได้ คือดูจากพลังงานตรงเนี้ย ดูเหมือนกับว่า ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีแค่เพียงสองเรา มันมีคนอื่นมาเกี่ยวข้อง ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาอาจจะยังนึกถึงคนเก่าๆเขาอยู่ หรือยังคิดถึงคนเก่าอยู่ หรือยังตัดไม่ขาดกับคนเก่าก็ได้นะคะ หรือไม่เขาก็มีคนใหม่ๆเข้ามา ซึ่งเขาอาจจะยังสับสนยังเลือกอยู่ก็ได้ นะ อืม มีคนอื่นเกี่ยวข้องด้วยในความสัมพันธ์ของคุณนะ ถ้าดูจากพลังงานตรงนี้ เพราะนั้นถ้าถามว่าเขาคุยกับคุณแค่คนเดียวไหม อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม นั่นหมายความว่าเขาอาจจะเขาอาจจะคุยกับคุณคนเดียวก็ได้นะ แต่ว่าในใจเขาอะมันยังมีแบบ มันยังมีคนอื่นอยู่อะ เออ มันยังไม่เคลียร์ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะยังมีคนอื่นเกี่ยวข้องอยู่กับความสัมพันธ์ของคุณสองคนก็ได้ เพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าเขายังมีใครบางคนอยู่ ยังมีคนอื่นเกี่ยวข้องกับเขาอยู่ ยังไม่ได้แบบว่า ยังไม่ได้เป็นแค่คุณสองคนเท่านั้นนะ อ่ะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบละกัน เนาะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไร เออเนี่ย ดูเหมือนเผลอๆนะ เขายังไม่ลืมคนเก่า อืม หรือไม่อ่ะ ก็ยังมีคนเก่าที่มันยังแบบยังคาราคาซังกันอยู่ ยังเคลียร์กันไม่จบไม่สิ้นน่ะ หรืออาจจะมีใครบางคนที่เขาอาจจะเคยรู้สึกดี แต่อาจจะไม่ได้คบกัน แต่เขายังรู้สึกดีกับคนนั้นอยู่ก็ได้นะ หรืออาจจะมีคนมาเกี่ยวข้อง มีคนมาให้ความสนใจเขาก็ได้ เออ มันก็เลยทำให้ ความสัมพันธ์ของคุณมัน มันยังมีคนอื่นเกี่ยวข้องอยู่ เพราะนั้นถ้าถามว่าเขาคุยกับคุณแค่คนเดียวไหม อาจจะคุยกับคุณแค่คนเดียวก็ได้ แต่ ยังมีคนอื่น ยังมีใครบางคน ยังวนเวียนอยู่ ยังเกี่ยวข้องกับเขาอยู่ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณสองคนมันไม่ได้มีแค่เพียงเราสอง มันมีคนอื่นมาเกี่ยวข้องด้วยอะไรทำนองเนี้ย เออ เนาะ ถ้าดูจากพลังงานตรงนี้เนาะ ใครที่รู้สึกไม่สบายใจไม่ต้องรับไปเนาะนะคะ เออ ส่วนใครที่รู้สึกว่า เออ มันใช่ อันนี้ก็อาจจะเป็นการ confirm นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สับสนตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะคะ ให้ฟังคำนายกองอื่นก่อนนะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเปลี่ยน ลองไปฟังอีกกองหนึ่งที่คุณสับสนก่อน เพราะมันอาจจะมีความเหลื่อมล้ำ หรืออาจจะมีความแบบ เหลื่อมๆกันบ้างนะคะ เนื่องจากว่านี่เป็นการอ่านแบบ general reading นะ เนาะ อ่ะ ต่อมากองที่สองกันค่ะ มาลุ้นกันนะ ว่าเขามีหนูแค่คนเดียวหรือเปล่า เขามีคุณ หรือเขาคุยกับคุณอยู่แค่คนเดียวหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม ดูจากพลังงานตรงนี้กังวลมากเลยอะนะ กังวลมากเลยอะมีหลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นไปดังใจหรือหรือช่วงนี้ความสัมพันธ์อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่เนาะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยนะว่าเขามีคุยกับหนูอยู่แค่คนเดียวหรือเปล่าโว้ยชัดเจนมากเลยอะคนนี้อาจจะเป็นคนเจ้าชู้นะหนู คนนี้อาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้หรืออาจจะเป็นคนที่แบบว่า Playboy Playgirl อะนะอาจจะมีคนให้ความสนใจเขาเยอะด้วย แล้วเขาก็อาจจะเป็นคนอัธยาศัยดีด้วยที่แบบมีคนให้ความสนใจเขาเยอะ แล้วเขาก็อาจจะมีไปให้ความสนใจหรือว่าไปไปใส่ใจแค่แค่ดูแลเอาใจใส่คนเยอะอะเออ เพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าเขาอาจจะไม่ได้คุยกับเราแค่เพียงคนเดียว เขาอาจจะมีคนให้ความสนใจเยอะ มีความให้มีคนให้ความใส่ใจเยอะนะ หรือว่ามีคนเกี่ยวข้องกับชีวิตของเขาค่อนข้างเยอะ เออ เป็น Playboy Playgirl หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก เป็นคน popular เป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนที่มีคนให้ความสนใจค่อนข้างมาก เออ ดูจากพลังงานตรงนี้นะ อืม เขาน่าจะมีคนให้ความสนใจเยอะ มีคนให้คนความสนใจเขาเยอะมากเลย โอ้ ดูจากพลังงานตรงเนี้ย อืม แต่เขาอาจจะสนใจหนูเป็นพิเศษนะ อืม เขาอาจจะสนใจหนูเป็นพิเศษ ต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะ เขามีคนให้ความสนใจเขาเยอะมาก แล้วก็มีคนที่หลงรักหลงใหลคลั่งไคล้ในตัวเขาก็เยอะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากนะ มีคนชอบเขาเยอะมาก และเขาก็มีตัวเลือกมีช้อยเยอะมาก แต่คนที่เขาสนใจมากเป็นพิเศษน่ะ คือหนูนะ อืม เพราะดูจากพลังงานตรงเนี้ย หนูน่าจะตรงสเปคเขาในหลายๆจุด หรือว่าคลิกกับเขาในหลายๆอย่าง เผลอๆอ่ะเขาพูดถึงหนูกับเพื่อนอ่ะ เยอะที่สุดเลย หรืออาจจะเอาหนูไปคุยกับเพื่อนให้เพื่อนฟังเนี่ยมากที่สุด เออ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นคุยกับคนที่สนิทเนาะ อาจจะไม่ใช่เพื่อนเป็นอาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องก็ได้ที่สนิทกันอ่ะ เขาอาจจะพูดถึงหนูเยอะที่สุดเลย เพราะว่าเขาสนใจหนูมากที่สุด อืม แต่ต้องบอกก่อนนะ เขาค่อนข้าง playboy playgirl หรืออาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้หรือว่ามีเสน่ห์ มีคนให้ความสนใจเยอะมากนะ แต่ตอนเนี้ยคนที่เขารู้สึกว่าแบบ ถูกชะตาที่สุดหรือรู้สึกตรงสเปคหลงรักที่สุดอะคือหนู อืม แต่มีคนสนใจเขาเยอะ เขาอาจจะไม่ได้คุยกับหนูแค่คนเดียวนะ เขาอาจจะคุยหลายคนเหมือนกัน หรือมีคนมาคุยกับเขาเยอะด้วย อืม แต่เพียงแต่ว่าตอนเนี้ย คนที่เขาสนใจมากที่สุด หรือรู้สึกถูกใจมากที่สุด แล้วเขาก็เอาเรื่องเราไปคุย อ่า ไป ไปคุยให้กับเพื่อนเพื่อนฟัง หรือเพื่อนเพื่อนรู้เลยว่าคนเนี้ยพิเศษ คนเนี้ย special นะ เพิ่มไข่ เพิ่มเส้น อะไรอย่างเงี้ย เพิ่มผัก อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ พิเศษนะ เพิ่มลูกชิ้นอะไรต่างๆเนี่ย คือหนู โอ้นี่คือดูจากพลังงานตรงนี้คือดูมันมีความ special มันมีความพิเศษ อืม ถึงแม้ว่าเขาจะเจ้าชู้ หรือว่ามีคนคุยเยอะนะ หรือเขาอาจจะคุยหลายคนก็แล้วแต่นะ แต่ต้องบอกว่าตอนนี้ special พิเศษเลยเนี่ย เขาสนใจหนูเป็นพิเศษ แล้วก็ให้ความสนใจหนูมากกว่าคนอื่นเป็นพิเศษด้วย จนเพื่อนเพื่อนยังต้องแซวเลย เออ ใครรักนายอย่าลืมนาย แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ สบายใจรับไป ไม่สบายใจไม่ต้องรับไปเนอะนะ เออ อ่ะ ต่อมากองที่สามกันบ้าง มาดูกันว่าเขาคุยกับหนูอยู่แค่คนเดียวหรือเปล่า รุ้นไปพร้อมๆกัน หนึ่ง สอง และสามจ้ะ อืม ดูเหมือนกับว่าหนูอาจจะกำลังสับสนเนาะ กับความรู้สึกของเขา อาจจะเป็นเพราะว่าบางครั้งบางทีเขาก็ดูดูสนใจ บางทีเขาก็ดูเหมือนมีโลกส่วนตัว จนทำให้หนูรู้สึกสับสนเลยว่าเขาคุยกับหนูอยู่แค่คนเดียวหรือเปล่า อ่ะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับหนู เขาน่าจะคุยกับหนูอยู่แค่คนเดียว เขาน่าจะคุยกับหนูอยู่แค่คนเดียวนะ ขอเพิ่มเติม เขาน่าจะคุยกับหนูอยู่แค่คนเดียว แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะ ต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะ เขาคุยกับหนูอยู่แค่คนเดียวนะ แต่ต้องบอกว่าพยายามทำตัวให้น่ารักนิดนึง คือไพ่ขึ้นพลังงานว่าถ้าเกิดเราพูดดีคิดดีทำดีกับเขาไปเรื่อยๆเนาะ เขาจะคุยกับหนูอยู่แค่คนเดียวนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่หนูเริ่มทำตัวไม่น่ารัก หรือว่าอาจจะมาแบบเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ หรือครอบครอง หรือว่าครอบงำนะ หรือว่าแบบควบคุมเขามากเกินไปนะ เขาอาจจะไม่คุยกับหนูแค่คนเดียวนะคนเนี้ย คือตอนนี้เขาคุยกับหนูอยู่แค่คนเดียว แต่อย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่เขารู้สึกว่าหนูไม่ค่อยน่ารักสดใสขึ้นมา เขาพร้อมที่จะคุยมากกว่าหนึ่งคนนะคนเนี้ย เออ เพราะดูจากพลังงานตรงเนี้ย ณ วันนี้ ณ ตอนนี้คุยคนเดียว คุยกับหนูอยู่แค่คนเดียว แต่ถ้าเกิดว่าหนูหึงหวงคิดมากกังวลใจ งอน น้อยอกน้อยใจ ทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยกับเขาบ่อยๆ ทำตัวไม่น่ารัก มีโอกาสว่าเขาจะไม่คุยกับหนูแค่คนเดียวนะ เขาจะไปคุยกับคนอื่นด้วย เพราะดูจากพลังงานตรงเนี้ย ดูเหมือนกับว่าเขาก็คุยกับหนูแค่คนเดียวแหละตอนเนี้ย เออ แต่ความรู้สึกมันเปลี่ยนได้นะ อืม ความรู้สึกมันเปลี่ยนได้ เพราะว่าดูจากพลังงานตรงนี้คือบางครั้งบางที หากแบบงอแงมากๆอะไรเงี้ย เขาอาจจะเคยมีประสบการณ์ไม่ดีมาด้วยแหละ เออ ทำให้เขารู้สึกว่าถ้างอแงมากๆ หรือแบบแบบงอแงมากๆอะไรเงี้ย เขาก็อาจจะไม่โอเคแหละ เขาก็จะไม่ไม่ชอบแหละ เขาก็จะรู้สึกว่ามันไม่ work แหละ ก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะคุยมากกว่าหนึ่งคนไปเลย แต่ตอนเนี้ยเขาคุยกับหนูแค่คนเดียว เพราะฉะนั้นพยายามรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกันไว้นะ พูดดีคิดดีทำดีต่อกันนะ สร้างเสน่ห์ให้ตัวเอง อย่าไปผูกติดความสุขไว้กับเขาอย่างเดียว มีความสุขได้ด้วยตัวเอง เคยน่ารักแบบไหนก็น่ารักแบบนั้น ไม่ใช่ว่าพอมีเขาแล้วเปลี่ยนตัวเอง กลายเป็นว่าจะมีความสุขได้ต้องมีเขาอย่างเดียว อย่างเงี้ยเราไปผูกติดความสุขกับเขาแล้ว มันก็จะทำให้เราเสน่ห์ของเราหายไป แล้วเขาก็อาจจะรู้สึกว่าไม่รู้สึก ดึงดูดกับเรามากเท่าไหร่เนาะ เออ เพราะดูจากพลังงานตรงเนี้ย ตอนเนี้ยเขาคุยกับหนูอยู่แค่คนเดียว แต่เมื่อไหร่ที่รู้สึกงอแงมากเกินไป เขาก็พร้อมที่จะไปคุยกับใครหลายๆคนได้นะ เนาะ ระวังนิดนึงละกันนะ ใคร โอเค อยากรับคำนายรับไป ใครไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้นะจ๊ะ อ่ะ สุดท้ายค่ะมาดูกัน ว่าเขาคุยกับหนูแค่คนเดียวไหม คนที่เลือกกองที่สี่ พร้อมนะ หนึ่ง สอง และสามค่ะ อึบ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 โอ้ยกำลังกังวลใจหรือสับสนใช่ไหม ดูเหมือนคนนี้มีเสน่ห์แพรวๆ มีคนให้ความสนใจเยอะ จนรู้สึกสับสนไปเลยว่าเขาคุยกับหนูอยู่แค่คนเดียวหรือเปล่า อ่ะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย ว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไร โอ้ยกังวลใจเนาะ กังวลใจ กังวลใจ เฮ้ย เฮ้ย เขาอาจจะเป็นคนที่เคยเจ้าชู้มาก่อน เขาอาจจะ เอ่อ เรียกได้ว่าเคยเจ้าชู้หรือเคยคุยกับใครหลายๆคนมาก่อนนะ แต่ตอนนี้ต้องบอกเลย เขาคุยกับหนูอยู่แค่คนเดียวนะ เขา เขาอาจจะเคยนะ อาจจะเคยเป็นคนเจ้าชู้ เคยเพย์บอย เคยเพย์เกิร์ลนะ มาก่อน แต่ตอนนี้เขาคุยกับหนูอยู่แค่คนเดียว เออ เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย หนูทำให้เขาเปลี่ยนไปนะ เฮ้ย เขาคุยกับหนูอยู่แค่คนเดียวเลยนะ หนูมาทำให้เขาเปลี่ยนไปเลยนะ เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นน่ะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยเจ้าชู้ เคยคุยกับใครหลายๆคน แต่ตอนเนี้ยหนูทำให้เขาเปลี่ยนไป หนูทำให้เขาอยากจะคุยกับหนูอยู่แค่คนเดียวค่ะ โอ้ เป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาคุยกับหนูแค่คนเดียว ชอบหนูคนเดียว รักหนูคนเดียว รู้สึกดีกับหนูอยู่แค่คนเดียว ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาเคยคุยหลายคน หรือเขาอาจจะเคยแบบว่า ไม่จริงจังกับใคร แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนไป โอ้ ดูเหมือนเขาจริงจังกับหนูนะ และเขาคิดมากกังวลใจด้วยนะ เออ เพราะว่าตอนนี้ความรู้สึกของเขาที่มีต่อหนูอ่ะ มันเป็นอะไรที่มากมายแหละนะ หรือมีการวางแผนวางอนาคตเกี่ยวกับเรื่องของหนูกับเขาไปแล้วอ่ะ คือดูเหมือนกับว่าหนูมาทำให้เขาเปลี่ยนไปนะ มาทำให้เขารู้สึกแบบ มองเห็นอนาคตมากขึ้น เออ แล้วก็รู้สึกพิเศษกับหนูมากขึ้นนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาคุยกับหนูอยู่แค่คนเดียวนะ เออ เขาอาจจะเคยเจ้าชู้ก็จริงแต่ตอนนี้มีหนูแค่คนเดียวแล้วนะ คุยกับหนูแค่คนเดียวแล้ว เพราะนั้นไม่ต้องคิดมากหรือกังวลใจไป เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย ทั้งหัวใจตอนนี้เขามีหนูแค่คนเดียวเลยนะ เออ คุยกับหนูอยู่แค่คนเดียวถึงจะเคยเจ้าชู้มาก่อนนะ ต้องบอกเลยเลิกเจ้าชู้ เขาเลิกเจ้าชู้เลยเพราะว่าเขาอยากมีหนูแค่คนเดียว เขาคุยกับหนูแค่คนเดียวเท่านั้นเองหนอ โอเค ใครรักนายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของหนูนะคะ ยินดีด้วยนะ โอเค ครบถ้วนทั้งสี่กองนะคะ และนี่ก็คือคำทำนายของ หนูนะ สำหรับใครที่รู้สึกสับสนเนาะ ตั้งแต่แรกเลยอะแล้วก็พยายามจะเลือกกองเดียวอะไรต่างๆ แล้วมันก็ยังสับสนอยู่ แต่ก็พยายามจะเลือกกองเดียวนะ อย่าลืมไปฟังกองที่หนูสับสนตอนแรกด้วย มันอาจจะมีส่วนพลังงานของหนูอยู่ด้วยนะ ส่วนใครที่แบบเด็ดเดี่ยวกองเดียวก็โอเคนะ ใครที่สบายใจกับคำทำนายรับไปนะ ใครไม่สบายใจให้วางไว้ตรงนี้นะคะ มันอาจจะมีความเหลื่อมล้ำ มีความเปลี่ยนแปลงกันบ้าง แล้วก็อย่างที่หมอบอกไปให้ฟังมากกว่าหนึ่งกองจะดีที่สุดเลย เพราะว่ามันเป็น เอ่อ general reading เนาะ มันอาจจะมีส่วนของหนู เอ่อ เล็กๆน้อยๆ แต่ละกองก็ได้นะคะ อืม คือดูจากพลังงานตรงนี้มี มีโอกาสว่าบางครั้งบางที เนื่องจากมันเป็น general reading บางครั้งบางทีก็คือมันอาจจะมีโอกาสที่จะแบบ เอ่อ เหลื่อมล้ำกันได้ อะไรทำนองนี้ค่ะ หนอ เออ สำหรับใครเนาะที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอนะคะ ก็ทักมาที่ ไลน์ Official นะ ไลน์ Official นะคะ ชื่อหมอ หมออั้มธรรมธาโรนะคะ ก็ใน description ของหมอเนาะก็จะมี ลิงก์สำหรับเข้า เข้า เข้าติดต่อนะในทุกช่องทางนะ ตอนนี้ช่องทางติดต่อของหมอนะ มีแฟนเพจ Facebook A U M T H A R I N E E ภาษาอังกฤษเนาะ Aum Tharinee แล้วก็แม่หมออั้มธรรมธาโรภาษาไทย อันนี้เป็นแฟนเพจนะคะ ก็ใครอยากจะดูส่วนตัวทักไปที่แฟนเพจนี้ได้แหละนะคะ ก็จะได้เร็วที่สุดกับ ไลน์ Official เนาะ แล้วก็ ไลน์ ไลน์ Official เนาะ หมออั้มธรรมธาโรนะคะ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น เอ่อ แฟนเพจ เอ่อ เป็น Facebook ส่วนตัวนะ ธารินีอินทรนันท์นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ T H A R I N E E I N T A R A N A A N A N เอ่อ ธารินีอินทรนันท์นะ ก็จะเป็นอีก part หนึ่งนะคะ แล้วก็จะมี อ่า YouTube เนาะ ช่อง Aum Tharinee ภาษา ภาษาอังกฤษ Aum Tharinee นะคะ มี TikTok นะคะ Aum Tharinee ภาษาอังกฤษ มี ไอ จี อั้ม Aum Tharinee ภาษาอังกฤษ มี Thread Aum Tharinee ภาษาอังกฤษ แล้วก็ X Aum Tharinee ภาษาอังกฤษ เอ่อ X ส่วนใหญ่ก็จะมีลง ลงโพสต์บ้าง แต่ส่วนใหญ่เอาไว้หวีดศิลปิน <laughs> เอาไว้หวีดคู่จิ้น เอาไว้ฟินฟินเนาะนะคะ แต่ว่ามาคุยกันได้นะ ใครที่คู่จิ้นเหมือนกันนะคะ ใครเมนเหมือนกันก็มาคุยกันได้ หมอก็ชอบเล่นอยู่นะคะ ช่วงนี้ติด X นิดหนึ่ง เนื่องจากว่าหวีดศิลปินอยู่นะคะ แล้วก็เรทก็มีนะ แล้วก็ มี ไลน์ Official ก็โพสต์ด้วยนะคะ เออ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากจะดูส่วนตัวเนาะก็ทักมาที่ ไลน์ Official กับแฟนเพจ Facebook นี่แหละมันจะตอบเร็วที่สุดเลยนะคะ ส่วนอันอื่นบางทีนานๆทีเช็คนะ ส่วน TikTok ก็เช็คอยู่แต่ว่าบางทีมันส่งอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างมันส่งลำบากอะเนาะ เออ แล้วก็ก็เลยแนะนำให้เป็น ไลน์ Official กับแฟนเพจ Facebook ดีกว่านะคะ ก็จะเร็วที่สุดเลยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูฟรีรอไลฟ์สดเนาะนะคะ ไลฟ์สดไม่เป็นเวลาแน่นอนแล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่บุญกรรมสัมพันธ์กันใครได้เจอก็ถือว่ามีบุญโชคดีไปนะ ใครไม่ได้เจอก็ไม่เป็นไรก็ติดตามกันไว้สั่นกระดิ่งไว้ เวลามีอะไรใหม่ๆอัปเดตจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตหรือทุกไลฟ์ของแม่หมอนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูฟรีแบบ Pick a Card แบบนี้นะคะ ก็คอมเมนต์บอกหัวข้อกันได้หมอจะหยิบหัวข้อของคุณไปทำ Pick a Card นะ จะได้ดูฟรีกันเนาะ ส่วนใครที่จะดูส่วนตัวอย่างที่บอกไปก็ทักมาส่วนตัวได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย